ขออนุญาตถ่ายรูปนะ
ได้เลยครับ ช่วยพี่จับนะ อ่ะครับลูกครับ
ครับครับครับ
ครับอีกรอบหนึ่ง โป้เนี่ยเขาจะเอาไว้กันหนาวได้ไง เป็นชาวไทยลื้อ กะเหรี่ยงก็โพก
หายสมบัติมารอบหัว
ชาวไทยลื้อชาวกะเหรี่ยง
นี่ <laughs> อ๋อ น่ารักจังเลย
กะเหรี่ยงก็โพกนะกะเหรี่ยงคนทางเหนือเนี่ยเขาจะกันความหนาวไว้ฮะ ปกป้องความ